ฮายสบายดีสบายดีอลิตาสาวผมยาว
กราบสบายดี สบายดีน้องอลัน MG
และกะ
สบายดีเพิ่งอากอย
คือยิ้มแปดแท้
เออกันยิ้มแล้วเนาะบ่ได้เจอกันโดนเนาะเพื่อจะได้ถ่ายคลิปนำกันนี่มันบ่แม่นง่าย เกิดมาบ่เคยห่างกันประมาณ
สาวมือ
20มื้อ มีเพียงแต่มื้อหนึงหรือว่า2วันเท่านั้นเนาะ
สองสามมือ
แต่ว่า ระยะทาง ไกลเกิน
ไกล
อยู่ห่างกัน500กว่ากิโล แต่มื้อนี้ก็คือ
ได้เจอกันอีกแล้ว
ได้เจอกันเทื่อเดียวก็พากันไปสวรรค์มื้อนี้เฮาสิพากันไปสวรรค์ไปทุกบ่อนเนาะที่อลิตาอยากไป
มื้อนี้เราสิไปไสแหน่ ไปทุกบอน ไปเที่ยว
จะอยากไปเที่ยวที่ไหนบ้างอีหนู
ไปไหนก็ไปถ้ามีพาสปอร์ต
อลันนัดฮูไปสิบอกหักกัน กินฮอดเด้นะว่า ห่างกันปอ20วันเนาะเราบ่เคยห่างกันแบบนี้เนาะถ่ายคลิปของไผของลาวเลยนะ
แยกกันกับ
กินฮอดอยู่แต่ว่า อยู่บ่ผิดกันตลอดนะ
<laughs> ห่างกันเลยผิดกันเนาะ
น้อยหนึ่งก็ผิด
แนวมันได้ตัวนั้นเลย
เนาะจะเป็นอีหยัง
คอย ยังเป็น
มันเห็นหน้ากันคือบ่ผิด
นั่นเลย
ยังบ่เข้าใจ จักเป็นอะไร ใจมันแบบ วิววิวอะนะแบบคือเคยอยู่นำกันแบบคู่มือคู่มือแล้วแบบจากกันแล้วจะเป็นอะไร
อ้าวก็เนี่ยตัวเองบอกว่า เออข้อยสิไปสามมื้อเด้อ
สามมื้อบ่แม่นติบัดนี้ความเป็นจริง
แม่เกือบสามที
คำเว้าแม่นอยู่สามมื้อ แต่ความเป็นจริงคือคอยบอกเจ้าเลยคอยไปเล่น11โมงกลับเด้อคอยกลับจักโมง
2 โมง สุกเถื่อ
สมพรยังผิดกันเนาะ
หยอก หยอกหยอก
อาลีอลัน
ใช่มันนั่นแล้วเฮ้ย
<laughs> ไม่อยากให้เว้า ไม่อยากให้เว้า
ว้าวโลด
อันที่พิดกันบอกว่า ขอไปลินกันเด้อไป
เพราะว่าอยู่กับหมู่เนี่ยมันบ่เป็นแบบว่าสิเฮ้ยเมื่อก็เด้อ
เออมันกำลังได้ที่ต้นช่วง10
เนาะ
โมง51 โมงนี่กำลังม่วนเลย
แบบหมู่สิแบบว่าเออบักอันนี้ก็โพดเห็นว่าขนาดโทรอยู่เนาะโทรนำกันอยู่วันนี้บ่ได้ไปใส่
อืม
ก็ให้ไปทอด
ยังเอาใหม่บ่
เนาะหลาน
เอาใหม่
ว่าบ่ก็เฮาโทรข้อนำกันตลอดกะให้คอยไปแน่เห็นว่าบ่มีผู้หญิงอีก
จะเชื่อไป
สอง
สองสบาย แน่ใจ แน่ใจ สองเถื่อบ่จะไปฮะ
เจ้าจะบ่กล้าไปถ่ายคลิปเท่าใดย่านแบบว่าไปตลอดอะนะ ต้นขึ้นเวียงฮะย่านเพิ่นว่าโอ้แม่น ก็แม่น
ไปค่ะไปได้แต่จะไปกินเหล้ากินเบียร์กลางค่ำกลางคืนนี่
หน้าขาวเลย เราจะไปเลาะหาผู้สาว ผู้สาวเรากินอะไร เฮ้ย เจอแล้ว เอ๊ะ ซื้ออะไร ซื้ออะไรคนสวย ว้าว มีแฟนยังครับ มีแฟนยังครับ
มีแล้ว คันตอบว่ามีก็สิตื่น
บ่มีเดี๋ยว เฮ้ยเธอจะกินอะไรเอาน้ำเอ้ย
ไม่ใช่
เตะ
กินน้ำ นั่นหยังน้ำหนักเบา
น้ำมังนัด
นี่น้ำหนัก
น้ำมังนอด ยังคอยต้องกินตำมังนอดบ่
น้ำหนัก
ยังคอยประเภทผู้นะ
นี่ดิอันนี้จะบอกว่าข้างนกจะกิน
สั่วมักตอง ลังนกแท้ฮึ
อ้าว ซิมา
เขาจะกินแบบน้ำมะพร้าวอะ แบบมันจะมีแห้งอะนะ
อันนี้บ่
โดย ว้าวนางงาม อันนี้ก็คือปั๊มปตทแวะเติมน้ำมัน จักบาทหนึ่ง เอายังอีก
ลง
เอาแล้วน้ำดื่ม
ยัง
เอาน้ำดื่มด้วย อีหนู
ดีไลท์
ดีไลท์ กินแล้วดิสไลท์ ฟ้าอย่าง
เอา
กระแปง
เอาตัวเดียว
เอาน้ำ
ไงวะ
ตุกใหญ่เลย
ยังไงสักพูดว่า
โดย
นี่
น้ำยันฮี นะ
เอาดิ
เขายังไปกินข้าวกันยังเอาลาย ไปใช่
จับแล้ว
เอาไว้แล้วนะ ไป เราจะไปจ่ายเงินกัน
โอ้เครื่องสำอาง
เอายังวะ
ไอ้คือทางจะบอกอีบ่
บอได้เลย
ดิบบี้
อะไร ไปไปไป
เห็นไหม
ขอลอยไว้
อีแม่อีแม่
เออ
ใช่ไหมนี่
บอกอยากมีลูกกับแบบนี้แล้วมันยาก
ไปไปไป
ไปไปไป
พากันไปเที่ยวบ่
เฮ้ย ผมมียัง
ยาดีไอนี่
ยาดีไอโดย
ยาสลานี่
อันนี้จะเป็นแบบ
เอานี่ดิใส่แพ้
ยาสละเออเอาบ่นี่ เอาเนาะ
ล้างแผลก็เอานะ
นี่เนาะครับมาซื้ออันนี้เนาะ
ชื่อเปลาติน
เ
เปลาติน
ปตาดิน
เปตาดิน
เออทุกคนนี่เนาะเขาซื้อเปตาดิน
คืออยากขายอันนี้เนาะ กระเป๋าเงิน
เออ
ไปเห็ดของเราเหียมัน
คอยประเดตั้งใจบ่ผิดเราอะ ขอบใจเด้อ ขอบใจ
เด็กถือของ
ขอบใจที่ใส่บริการอ้าวบ่แม่นเนาะลาวพุ่นเนาะ
อย่าลินอย่าลิน
หยอกหยอก นี่แหละ คอยกับ สำคัญแค่ถือของแต่คนจ้องบ่แม่นข่อย
อ้าวไพ่ซะ
<laughs> ซัพพอร์ตเอาดิ เราจะไปกินข้าวบ้านอลิสนะครับทุกคนบ้านชาวตาตีบเออ ทำไม อย่ามาหยิบใส่ไหม เออ ตอนนี้อลิสว่า อลิสกำลังอันทาเนาะอลิสว่าซื้อตำ
ตำถั่วปิ้งไก่
มักถั่วปิ้งไก่หน้าที่ตำบักหุ่งปิ้งไก่แต่ว่าสาวตาตีบ
เหลี่ยมเลย
เอามาขายบ่
เหลี่ยมเลยสารัน
ขายให้พวกอันปิ้งไก่อะ
<laughs>
ยัง
เวลาเขาเดปิ้งไก่มาเขาก็เดขนมคืน ซื้อบ่ซื้อบ่ซื้อบ่ให้เขาหัวซึก
เขา เอาบออ้ายเอาบอ
บ่หังตะกี้หันนักกว่านี้ได้หังเดี๋ยวนี้หาใครแน่นะแต่ก่อนป้อเขาจะทิ่มหัวตา
สมัยใหม่เลยเด้
เดี๋ยวนี้คือกันนั่นแหละพอแต่เฮาบ่เจอซื่อๆลองอยู่รถเมล์ไหมรถเมล์หรือว่ารถโดยสารไหม
อยู่หลัก 35 หลัก35ส่วนหลาย
ทุกคนตอนนี้เราถึงตลาดเซโนแล้ว เราจะไปกินข้าวร่วมกับสาวตาตีบ
ซื้อของฝากมาก่อน
<laughs> ซื้อของฝากก็คือขนมแต่เอาลงมาบ่เบิด
อืมเอา
สาวอันนี้บ่ให้เอื้อยกินนำเลย
อืม
กินแต่ตัวเองได้อกินงาบงาบ นี่น้องเขาจะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งอีกแล้วบ่ได้มาจากมื้อแล้วเจ้า
เริ่มละ แต่งตัวโคตรโก้
แต่
ถือกระเป๋าให้แฟน
ว่าอารันไปเอาเมติ
เพราะว่าเขาหิวข้าว
ให้อารันไปเอาเมติเขาแวะกินข้าวก่อนเพราะว่าเขาหิวข้าวเนาะยังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เมื่อคืนนี่
มาทางนี้มาทางนี้ มาทางนี้ มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
ทำไมไม่แนม เบิดเลยเราไม่แล้ว
ฮัลโหลหัวอยู่
ไม่ได้ก็บ่ได้ ก็ลาเบิ่ง
เบิ่งอันคลิปอันหัวสับอันนี้
บ่แม่น
มันยินบ่ ป้า
เอาเย็นให้หน่อย
อะไรเลยเห็นอยู่ก็เลยอดหัวเลย
เจอ ปลา
หัวขึ้นมาซะวะ
เจ้าตะวะ
จะกินมาแล้วจากว่าควันกันจอน
บอกวัดยัง ไม่ได้ฟังเนาะ
ว่าได้แสดงนางอากอยเด็กกำลังเปิดคลิปกำลังเบิ่งขึ้นมาเห็นอยู่บนให้หูเป็นผู้ใดเนาะ
มื้อนี้เฮามาซื้ออันวิทยุเนาะเฮาสิไปเบิ่งอัน นิทานบักแว่
ถากำผ้าพ่อม
นี่นะ อันนี้เป็นทานินเนาะป้อยังเจออยู่แต่เก่าเนาะ ตอนแบบเข้าไปอันชาวไร่ชาวนาเวลาเขาลกกาดำนาเขามาฟังวิทยุ โทรไปขอเพลงเคยเลยเทื่อนึง
มันหับอยู่บ่
โทรติดอยู่ปะ
ติดเพิ่นหับ
ได้หับ จะขอเพลงยังตอนนะ
เพลงเนาะตอนนั้นก็ชาวนามังมีและป่านคนป่านนามังมี
แม่จะว่า
หวานสาไปทางนาโพเด้อว่าฝากไปให้คนแถวป่านนาโพ
ไพ่กินบัตรนะโพ
จักหวานสาไปเลย
อืมก็เดี๋ยวมี
เพราะว่าไฟกระพังเด้เวลาลงไห้ลงหน้านี่แหละคือการ ก็มีความสุขอีกแบบโทรไปขอเพลง
สมัยนั้นเนาะ
หาคืนแล้วต่อซ้าย
ดีใจแล้วเราหับ
ต่อซ้ายอันนี้แล้วนี่ ต่อซ้ายขึ้นเทิงเดี๋ยวมันบ่มีสัญญาณ
แต่ยามฟ้าลนฝนตกนี่อันตรายเลย
อันตรายปิด
เพราะว่ามัน
มันเป็นหลักสัญญาณ มีแต่ปิดหลัก
คลื่นมันแรง
วิทยุเนาะ วิทยุหรือว่าวิทยุ ธานินยังชื่ออยู่เขาชื่อธานินเนาะ ยาเท่าอันนี้สำโฆษณาวิทยุ
<laughs>
ก็งงคือกัน
นั่งนั่งนั่ง
นี่เป็นต้นหับ
ย่าเด้อกันไป
เป็นที่ช้างแม่
บ่
บักสวยๆหนึ่ง
อาย
ซื้อมาได้ไซนี่ฮะ
ซื้อมาแต่ทางแบง
ซื้อได้ทางแบง
ทางแบงค์นะแก
หมวย ยูโรด
ไปบ่ ว่ามีแนวยองบ่ ยองเป็นมาเลย
นี่ยังมาทันได้ซื้อมาเถื่อละน้อยอันนี้กะ
เฮาเอิ้น
ตะกี้
เอาแก๊ส
กินนี่เนาะ
มันยังบ่มีหยัง
ไปกันเลย
เอิ้นควักมาควักมากันยังวะ
เดี๋ยว อะไรนะ
แบบเขานอนก่อน
เฮ้ยก็ได้เสียงพัดลมนั่น
อันนี้แล้วบ่เสียงไอ้เผิงนี่แล้วกูละอ่อนหัวอยู่
แม่นบ่
ทักทายแล้วบ่
สบายดีอลิสสาวตาตีบ
เพิ่นปัวซิวเด้อทุกคน
กลัวสิว
บ่แล้วก็ดี
มันจะสิรุดนะ ก็ค่ะอีแบบเดี๋ยวเป็นสันไหนนี่
คอยเฮ็ดจนเมื่อยคอยจนว่า จนท้อเขาบ่ลิ้นนำ
โอ้เจ้าลิ้น
เด้อเจ้า โอเค นี่มานะคะ
นี่อืม
ได้ตำบักถั่วปิ้งไก่เว้ย
เพิ่นกันยับลงหลังมาอีก
ยำไปอีกเห็นว่ากะ
พูนมันยับเจเออ
ปลาสองไอ้น้องเพิ่น สองสาวดงหิน
ล้างมือเด้ ล้างมือทางข้างนั่น
ล้างมือก่อน
ล้างมือมากินข้าว
ล้างมือไปล้างมือ ที่เขาจะต้องล้างมือจะหูจักบอกแม่ซ้อนนี่
โอ้ยแม่เอ่ยโตฮะเอ๊ะเต็งหล่างมาแล้วแต่บ่ได้จับหยัง
ล้างได้ใช้ โอ้ย
เฮาหล่างเสานี้ได้หอมน่ะ
จับวิทยุหากระเสือลงคือการ
เออเขาจะวิทยุบ่แม่บ่
แม่
ไปซะ
ไปไปไปล้างมือลูกล้างมือกินข้าวกินน้ำ
อยู่ไส
เดี๋ยวเดี๋ยว อย่างไปแล้ว
จะบอกอีกสังมันก็ได้ <laughs> บอกประทาน ล้างลูกล้าง
นี่บ่ เออ หาทูซองเถื่อเลย
เดี๋ยวนะคือ
หาทูมือซองเถื่อ เราต้องเอาออกได้ เฮ้ย
เอาเสือมาแจกวะ
ยัง
หรือเอาเสือมาแจก
ขายก่อน
เราทำเสื้อขายแต่ว่า หลายๆคนที่ว่าอยากได้เสื้อฟรีเบิดทุกคน ยังไม่ได้ทุนสัก
ยังไม่ทันได้ขายจากโต๊ะสามคอก่อนเลย อาจารย์มันสิลัง
เออได้
อุดหนุน อุดหนุนไหนล่ะ
อุดหนุนกันได้ก็บ่ได้เด้อจะคิดไหม เฮาเฮ็ดเสื้อเทื่อเดียวมี FC ทักมาเป็น10เป็น20คน อยากได้เสื้อฟรี แต่ทั้งๆที่เฮาว่าเฮ็ดขายก็เด้อว่า
ขายเห็ดขายก่อนเด้อ
ได้ทุนแล้วเฮาสิเฮ็ดอันแจก
ในขายแล้วเขาก็สิมาให้ลินเกมแจก
อันนี้แต่ว่า FC ไม่สนับสนุนเฮาก็บ่เป็นหยัง
บ่ฮักส่วนหลาย ก็ โอ้ย
โต500นึงนะ
ไปลงเว่าราคาพิษกับมิดนะเลยเขาก็คือสิว่าแพงแล้วบ่อยากซื้อในเขาก็ปรับราคาแล้ว
สวัสดีครับผมเป็นพี่น้องปองปายสุขูสุคน มื้อนี้กลับมาพบกับ บ่าวท่าอีกแล้วแล้วก็เช้าสีครับมื้อนี้เพิ่นจะ ยุบกรอบเป็นนะ เพิ่นได้ปิ้งไก่แล้วเนาะเก่าในเหล้าไก่ในเหล้า โอ้เพิ่นว่าปิ้งกิน
ปิ้งไก่เซโน กำลังว้าวกำลังว้าว
สาวสีเพิ่นก็อ้ายน้อยหนึ่งเนาะออกกล้องี
สวัสด พ่อแม่พี่น้องมาเด้อกินข้าวกับซาซี
สาวสีแบบ เก็บหมักถั่วอยู่หลังบ้านเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า ข่อยก็ขึ้นหากระดำหน้าใหม่ๆเพิ่นว่าโอ้เพิ่นเห็นข่อยอยากกินข้าวตำหมักถั่วมันปิ้งไก่กิน
กินไอ้กินรออะไร จะว่าจะไปเวียงจะไปกินข้าว เอ็น
แบบอยู่ใช่อยู่สองคนก็พอ บ่เกี่ยว บ่ไปบ่สวรรค์
บ่มีคู่เลยหายไปอยู่บ่แหละ
จกมี
อืม
เป็นยัง
เพราะว่าคนไป
จึงอีก
<laughs>
ตึงอยู่
ยัง
นี่น่ะมันตึงอยากไป
กับบ่เปิดหน้า บ่ได้บ่ บ่ได้บ่ ให้แบบคือรักไปลิน เนาะ บ่เปิดหน้า ใส่แมส หรือเจ้าจะใส่เดียวกับข่อย
อืม
เอาบ่ จะตั้ง จะตั้ง
ตั้งเศร้า
คนละตั้งกัน
จะเอาสักกระบอกไหม
ปืนบ่
ข้าวหลาม ครับ
เขาบอกเลยว่ายังจำแจว
ได้มือกล่องเนาะ สาวแต๋วพี่น้อง
สาวตัน
สเตล
เสียงว่าเพิ่นก็ลกกามืดมือเพิ่นว่ามือจนแตกมือหลอกไปแล้ว
อืม
มาจำหน้า
ก็ดีๆนะโอ๊ยพอแล้วลิ้นนะ มื้อนี้เขาก็มากินข้าวนำอลิสเนาะอลิสเพิ่นก็ เอาปิ้งไก่กับตำมักถั่วอยู่สามแยกเซโนแม่นบ่ ปิ้งไก่เซโน
เพราะว่าโทรบอกล่วงหน้าอยากกินข้าว
บอกให้กินข้าวแห้งอลิสทำอินว่าเสียนไปกินอยู่ห้านอลิสว่าบ่ บ่ให้ไป
อืม
ต้องมาว่ะ
ร้านหนึ่งก็ได้2,000 บาท
ทุกคนเขาจะขออนุญาตกินข้าวก็เด้อเขาจะทายแบบว่ามื้อนี้สิได้ไปไสแน่พาลิตาไปไสแน่เนาะ
เจ๊จ้าเอาเงินเอาล้านแปด เอา
ก็เลยให้กินเบิด
เอาเงินบาท
ล้านแปดเบิ่ง
1,800,000
เป็นแหล่งเงินอ่ะเจ๊
ได้จากพัน
อ่า
ฮ้อน
พอแล้ว
เงินนานนะ
พอ คือคิดเองคือ เจ้ายังให้ตื่นด้วย บ่แน่ว่าเสียงพัดลมเฮ็ดตุ
ก็ เดี๋ยวเสียงพัดลม
กำลังเบิกคลิป กำลังหวนคืน กำลังว่าเคยเบิ่งแล้ว
ทางนี้อดหัวเสียใจอะไรตัวเอง
พอแล้ว
เกิก ทางนี้บริสุทธิ์จังดิสองสามเถื่อบ่เป็นห่วงมันซะ
ตัวเอง เมื่อเล่นแล้วเขาไม่เล่นนำก็รู้สึกแบบนี้
อารันมาส่งเขาใส่
ทางเขา
บัดมาแล้วก็มาแม่อันนี้ติหรือว่าสิเขาไปสวรรค์เลย
เบิ่งคลิปที่เจ้าแสดงหนังอันนี้เบิ่งแล้วเลยเพิ่นน่ะฮู้แล้วบ่ผัวอันเพิ่นน่ะฮะแล้วเขาว่า
มาแล้วมาแวะเอาแล้วไปสวรรค์
บ่ฮู้เด้ผู้ขับรถให้อาโกยให้เด้เพิ่นอาโกยให้
ไป
มาเบิ่งคืน
ดึง
มาผู้เดียวนี่แหละ
ไป
โอ้เอากินไปนำโมง7
แล้ว
โมงออกมา
5-6 โมงก็พอละ
อืม5-6 โมงก็มาแล้วก็มากินอยู่สามเหลี่ยมคนหลายเดี๋ยวนี้นะหลายหลายเลยนะเขา
เนาะ
มาขายของกินก็ว่าหลาย
สมันมันไม่มีอะไรเป็นหน้าเที่ยวหรอก
อืม
เอาเข้มของดี
เจ้าไปเลยได้มือนะ
ยามเทศกาลมันจึงม่วน
อ้าวก็บอกเขาสิไปกับเจ้าดี ใช่ไหม
นี่แหละทุกคน บรรยากาศเพิ่นนั่งแบบเจ้าๆนี่เบิ้งโห
อลิซาตาตีบ
โอ้ยอย่าถ่ายหน้าตกแม่
เพิ่นแบบ เอ้าบ่ถ่ายดอก
อืม
สวยจังเลยอ๋อ
เฮ้ย
<laughs> สวยจัง <laughs> ก็สวยจังเลย
ฉี่ดิ
<laughs>
อันนี้เดี๋ยวนี้
เอ้ย ถ่ายอยู่ นี่ดิ
แล้วพูดอะไรออกไปอีแปดเป็น
มาสิตีฮะ
หนานะ
เห็นว่านางงามก็ได้
เอาดิซื้อมาดู มือจะมันนะ
เบื้องหน้าเพิ่น
หนามันวะ
ทำอะไรเนี่ย
เนียนหันแล้
เนียนจังเลย
ว
เอ้ยจะใช่นะ
งามอะไรเอ้ยเบิ่งเพิ่นว่างามไปพี่ เนาะ เอาปะ มาทำไม เธอสวยจนควายตาย เล่นจริงแสดงจริง ทุกคน ตอนนี้เรากินข้าวแล้วเรียบร้อยเนาะก็ขอบใจทางอลิสสาวตาตีที่เลี้ยงปิ้งไก่อย่าว่าได้เก็บเงินมา
เดี๋ยวได้
กำลังว่าจกคือว่า
มา
ขอบใจที่สาวตาตีที่เลี้ยงปิ้งไก่
จะแล้ว 70,000เด้อค่ะนะ
ข้าปิ้งไก่ยึดก้อนบ่ว่าตายนี่นะมาแวะอลันทาอลันไปเอาแมตติเราจะเข้าไปสวรรค์แล้วเราจะเข้าไปเปลี่ยน
แล้ว ดอกแค
ดอกแคล
แล้วก็มา
แล้วก็อีกอย่างอีก แล้วก็มาลินยูเซโน
เซโน อืม
เนาะ
สวรรค์มุ้ยบอลลินดอกมันไกลบ้านเอ้ยอยู่เซโนนี่แหละ
ถ้าเบิ่งคลิปต่อไปเด้อ เอาสิปิดคลิปตัวนี้ไว้เพียงส่ำนี้เนาะ
ฝาก เพราะว่ามันยาวแล้ว
ยาวแล้ว
ขอบใจที่ทุกคนติดตามรับชมคลิปสาวอลิตา เกือบสาวอลิตาตีบนะ
อืม
สาวอลิตอ้าว สาวอลิตาผมยาว บายบายทุกคน
เมื่อเถื่อเขาก็ลงเออเมื่อเถื่อเขาก็ลงเลยแบบว่า
เจอกันคลิปหน้า
สบายดีอลิซาตาตีปะ
สวยจัง หน้าคือขาวแต่ว่าจะคือขาวแท้ หน้าดำด้วยฝนเนาะ